If you're reading this now, odds are I've already left town.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Roung264 Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เราเคยพูดถึงกระสือกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องกระสือยายเฟือง ซึ่งเป็นตำนานผีไทยที่มีอยู่จริงนะคะ ในบรรดาผีพื้นบ้านของไทย กระสือเป็นหนึ่งในตำนานที่ชวนให้ขนหัวลุก และเต็มไปด้วยความลึกลับ เรื่องราวของหญิงสาวที่กลายเป็นผีไร้ร่าง มีเพียงศีรษะและอวัยวะภายในเรืองแสง ที่ลอยไปมาในยามค่ำคืน เพื่อหาเศษอาหารเน่าเสีย หรือกินสิ่งปฏิกูล ถูกเล่าขานมานานหลายชั่วอายุคน หนึ่งในเรื่องเล่าที่โด่งดังและยังคงพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ก็คือ กระสือยายเฟือง คำถามคือ กระสือยายเฟืองมีอยู่จริงหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเพียงตำนานที่สร้างขึ้น หรือมีข้อเท็จจริงที่เชื่อมโยงกับความเชื่อนี้ มาหาคำตอบกัน ต้นกำเนิดตำนานกระสือยายเฟือง กระสือยายเฟืองเป็นเรื่องเล่าที่มีต้นกำเนิดมาจากพื้นที่ชนบทในภาคกลางของประเทศไทย ตำนานกล่าวว่า ยายเฟืองเป็นหญิงชราในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ป่วยหนักด้วยโรคประหลาด ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต มีข่าวลือว่าเธอได้ฝึกวิชาไสยศาสตร์ เพื่อยืดชีวิตตัวเอง แต่กลับพลาดจนทำให้กลายเป็นผีกระสือ หลังจากเธอเสียชีวิต ชาวบ้านเริ่มสังเกตแสงประหลาดลอยไปมาในยามค่ำคืน บ้างว่ามันคือแสงของศีรษะและอวัยวะภายในของยายเฟือง ที่ออกหากินในเวลากลางคืน บ้างก็ว่าแสงนั้นเกิดขึ้นใกล้ๆบ้านที่เธออาศัยอยู่นะคะ ตำนานหรือข้อเท็จจริง กระสือยายเฟืองมีอยู่จริงหรือ จากหลักฐานคำบอกเล่าชาวบ้านรุ่นเก่าเล่ากันว่า พวกเขาเคยพบเห็นแสงประหลาดที่ลอยอยู่ในใกล้ป่าหรือบึงน้ำในยามค่ำคืน แสงนั้นเคลื่อนที่ไปมา และบางครั้งหยุดนิ่งในบริเวณที่มีกลิ่นเหม็น ชาวบ้านเชื่อว่าแสงนั้นคือตัวตนของกระสือ บางคนอ้างว่าเคยเห็นยายเฟือง ในรูปแบบของกระสือจริงๆ โดยบรรยายว่าเป็นศีรษะของหญิงชรา มีอวัยวะภายในห้อยลงมาด้านล่าง และเรืองแสงสีเขียวหรือสีแดง ความเชื่อทางไสยศาสตร์ ในอดีตการฝึกวิชาไสยศาสตร์ เป็นสิ่งที่พบได้ในพื้นที่ชนบทของไทย ผู้ที่ศึกษาวิชาเหล่านี้มักมีเป้าหมายเพื่อป้องกันตนเอง รักษาโรคหรือแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างไรก็ตาม หากการฝึกผิดพลาดหรือมีการใช้พลังในทางที่ผิด อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้าย เช่น การกลายเป็นผีกระสือ วิทยาศาสตร์และปรากฏการณ์ธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่า แสงที่ชาวบ้านเห็นอาจเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น แก๊สชีวภาพ ในพื้นที่ชุ่มน้ำหรือบริเวณที่มีอินทรีย์วัตถุเน่าเปื่อย แก๊สมีเทนสามารถลอยขึ้นมาสัมผัสกับอากาศ และเกิดการเผาไหม้เล็กน้อยทำให้เกิดแสงที่ดูเหมือนลอยได้ หิ่งห้อยหรือแมลงเรืองแสง ในบางกรณีแสงที่เห็นอาจเป็นเพียงหิ่งห้อย หรือแมลงเรืองแสงที่เคลื่อนที่ไปมา แม้ว่าปรากฏการณ์เหล่านี้จะอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ แต่ความเชื่อที่เกี่ยวกับกระสือยังคงฝังลึกในจิตใจของผู้คนทำไมตำนานกระสือยายเฟืองถึงยังคงมีอยู่ ความกลัวและความไม่รู้ ในอดีตที่วิทยาศาสตร์ยังไม่ได้รับการพัฒนา ความไม่รู้กับปรากฏการณ์ธรรมชาติทำให้ผู้คนเชื่อมโยงสิ่งที่พวกเขาเห็นกับสิ่งลี้ลับ การสืบทอดเรื่องเล่า เรื่องของยายเฟือง ถูกเล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านคำบอกเล่าและนิทานพื้นบ้าน การเล่าเรื่องนี้อาจเสริมแต่งหรือขยายความจนกลายเป็นเรื่องที่มีรายละเอียด และความน่ากลัวมากขึ้น สื่อและวัฒนธรรม เรื่องราวเกี่ยวกับกระสือและยายเฟืองถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ละคร และวรรณกรรมในหลายยุคหลายสมัย การปรากฏตัวของตำนานนี้ในสื่อช่วยส่งเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างผู้คนกับตำนาน ไม่ว่ากระสือยายเฟืองจะเป็นเรื่องจริงหรือเพียงตำนาน สิ่งหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้คือ ความสำคัญของการทำความเข้าใจโลก และปรากฏการณ์รอบตัว ความเชื่อและเรื่องเล่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ที่ช่วยสะท้อนความคิดและความกลัวของมนุษย์ในสมัยยุคนั้น ในขณะเดียวกัน การเปิดใจรับฟังเรื่องเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจความหลากหลายของวัฒนธรรม และความเชื่อทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะมองกระสือยายเฟือง ในฐานะเรื่องเล่าที่น่ากลัวหรือปริศนาที่รอการไข ความลึกลับของตำนานนี้ยังคงมีเสน่ห์และเป็นที่จดจำในใจของคนไทยเสมอนะคะ และอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะเป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์หลอน ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องคืนที่เปลี่ยนชีวิต หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเราขอใช้ชื่อสมมุติว่าพลอย เธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในกรุงเทพ ซึ่งดูเงียบสงบและไม่มีสิ่งผิดปกติ แต่ในคืนหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป ในคืนนั้นพลอยกลับมาจากทำงานดึกกว่าปกติด้วยความเหนื่อยล้า เธอรีบอาบน้ำและเข้านอน โดยไม่ทันสังเกตสิ่งรอบตัว ขณะเธอหลับไปได้ไม่นาน เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างหนักอึ้งทับอยู่บนร่างกายทำให้เธอขยับตัวไม่ได้ ตอนแรกคิดว่าเป็นอาการผีอำพลอยเล่า แต่สิ่งที่แปลกคือมันไม่ได้หยุดแค่ความรู้สึกถูกกดทับ รู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆลูบไล้ไปตามร่างกาย พลอยพยายามลืมตาและขยับตัว แต่กลับเหมือนมีพลังบางอย่างกักเธอไว้ เธอสัมผัสได้ถึงลมหายใจที่เย็นยะเยือกอยู่ใกล้ใบหู เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นราวกับกำลังพูดอะไรบางอย่าง แต่เธอไม่เข้าใจ เช้าวันต่อมา พลอยตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว เธอพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ เพื่ออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น เช่น อาจเป็นอาการหลอนจากความเหนื่อยล้า หรือการหลับลึกเกินไป แต่ความรู้สึกที่เหมือนมือสัมผัสตัวเธอยังคงทำให้เธอขนลุกทุกครั้งที่คิดถึง สิ่งที่ทำให้เธอมั่นใจว่านี่ไม่ใช่คือความฝัน คือรอยช้ำที่ปรากฏขึ้นบนแขนและต้นขาของเธอ มันเหมือนรอยนิ้วมือจับแน่นๆ แต่ฉันอยู่คนเดียวทั้งคืน พลอยตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนบ้านฟัง ซึ่งเป็นหญิงสูงอายุที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกัน หญิงชราคนนั้นเล่าด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่า ห้องของพลอยเคยมีหญิงสาวคนหนึ่ง เสียชีวิตอย่างปริศนาเมื่อหลายปีก่อน และบางคนเชื่อว่าวิญญาณของเธอยังวนเวียนอยู่ในที่แห่งหนึ่ง ผีที่เธอเจออาจจะไม่ใช่แค่ต้องการหลอกเล่นๆ แต่อาจจะรู้สึกอิจฉาหรือมีแรงอาฆาตต่อคนที่ยังมีชีวิต หญิงชรากล่าวแบบนั้นด้วยความกลัว พลอยจึงติดต่อพระและหมอผี เพื่อมาช่วยทำพิธีขอขมา และปัดเป่าวิญญาณพวกเขา แนะนำให้เธอทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณ และย้ายออกจากที่พักเดิม หลังจากทำพิธี พลอยยืนยันว่าความรู้สึกถูกลวนลามในยามค่ำคืนหายไป แต่เธอก็ไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์นั้นได้อีก เพราะความทรงจำในคืนนั้นยังคงตามหลอกหลอนเธอ เรื่องราวของพลอยทำให้เราตั้งคำถามว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงผลของจิตใจใต้สำนึกและความกลัวของเธอเองสำหรับบางคนเรื่องนี้อาจเป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก แต่สำหรับพลอยนี่คือประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเธอ และทำให้เธอเชื่อว่าบางครั้งโลกของเราก็ยังมีสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นและอธิบายได้ คุณจะเชื่อในสิ่งลี้ลับหรือไม่ เรื่องนี้สอนให้เราระมัดระวังและเคารพต่อสิ่งที่เราไม่อาจเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ เพราะบางทีความกลัวที่แท้จริง อาจไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามองเห็น แต่คือสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้อย่างชัดเจน คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหม เรื่องเล่าของพลอยอาจทำให้คุณนึกถึงเหตุการณ์ในชีวิตของคุณเอง อย่าลังเลที่จะแบ่งปันเรื่องราวของคุณ เพราะบางครั้งการพูดคุยอาจช่วยบรรเทาความกลัวที่เราต้องเผชิญได้เช่นกัน นั่นก็เป็นเรื่องราวของผีและก็กระสือนะคะ ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถที่จะ พิสูจน์ได้ แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
If you're reading this now, odds are I've already left.